Hello สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Enop Gamer นะคะ วันนี้นะคะเราจะอยู่ในช่วงเปิดกล่องเกมกันเถอะ กล่องเกมวันนี้ที่เราจะเปิด มันเป็น Collector Edition นะคะ ของเกมนี่นะคะ เต้นเต้น Resident Evil ทู นะคะ ซึ่งมันเป็นกล่อง อันนี้คือกล่องที่ส่งมาจาก ญี่ปุ่นของเว็บไซต์หนึ่งของญี่ปุ่นเนาะ ขอไม่เป็นสปอนเซอร์แล้วกัน อ่า คือ อ่า อันนี้สั่งตรงมาเลย แล้วก็ส่งมาแพ็คเป็นกล่องอย่างนี้ นะคะ ข้างในจะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราต้องตามกันไปดูค่ะ เอาแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มเปิดกล่องกันนะคะ กล่องนี้ ด้านนี้จะเขียนว่า เออนี่นะคะ เป็น Biohazard Resident Evil ทู Collection Editor นะคะ ซึ่งกล่องนี้เป็นของญี่ปุ่นเนาะ ถ้าของญี่ปุ่นจะชื่อ Biohazard นะคะ ถ้า Resident Evil นี่ก็คือจะเป็นของโซน เอเชียหรือยุโรปนะคะ อันนี้คือจากญี่ปุ่นเลย นะคะ เราจะมาเปิดกล่องกันแล้วนะคะ เปิดกล่องมาว้าว ไม่เคยเปิดเลยนะคะเนี่ย ไม่เคยเปิดเลย บอกตรงนี้เนาะ PlayStation โฟร์ นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาดู ด้านหน้ากล่องนะคะ ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ Biohazard ทู นะคะ PlayStation โฟร์ นะของ Capcom เลยอย่างดีนะคะ นี่คือยังไม่เคยแกะเลย กระดาษตรงนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาเปิดกันดูว่ามันจะมีอะไรกันหรือเปล่า อันนี้คือ เราได้ทำการแกะเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อจากนี้เราจะมา ดูด้านข้างกันนะคะ มันจะเป็นกระดาษที่ห่อ ทางตาข้างล่างมันนี้นะคะ Resident Evil นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะนำกระดาษออกมานะคะ เอากระดาษออกไปก่อน ชิวมาดูกัน โอ้แผ่น ค่ะ Resident Evil ทู นะคะ เป็นแผ่น จาก ญี่ปุ่นเลยนะคะ โอเค เรามาดูกันต่อนะคะ เปิดกล่องไม่อยากให้กล่องหัก ไปข้างหลังหน่อยก็ดี โอเคลูก ดีมากลูก นี้เป็นการ์ดค่ะ คาดว่าน่าจะเป็นการ์ดที่แบบ ชวน leon ไปทำงานนะคะ ที่สถานีตำรวจเมืองแรคคูนซิตี้ นี่ค่ะ ข้างหลังจะเป็น ข้างหลังนะคะจะเป็นโค้ดนะคะ โค้ดซึ่งโค้ดเนี่ยจะได้ชุดดังนี้นะคะ เป็นชุดแคลร์ชุด leon นะคะ ชุดแคลร์ชุด leon เนาะในซอง ในซองมีอะไร ในซองมีอะไรนะคะแกะออกมาชุบนี่เรายังไม่ได้เปิดเข้าไปถึงข้างในเลยนะเนี่ย ไม่มีอะไรครับเป็นแค่กระดาษใบเดียวเองอะไม่ว่าเป็นการ์ดหรือว่าเป็นอะไร แต่นี่เป็นตา Raccoon City นะคะ อาร์ พี ดี นะคะ เป็นตาของสัญลักษณ์ของสำนักงานตำรวจอ่าเมืองแรคคูนนะคะ โอเค มาต่อกันเถอะค่ะ ชิ้นต่อไปโอ้โห เป็นกล่องแค่นี้เนี่ยนะ โอเค ข้างในก็จะเป็นนี่ค่ะ เป็นเหมือนแผ่นโฆษณา Raccoon City นะคะภาพก่อนนี่จะได้เห็นกันชัดๆว่ามันเป็นยังไงอ๋อ เป็นผังด้วยสุดยอดเลย นี่คือผังของเมือง Raccoon City นะคะ เป็นแผนที่เลย นี่แผนที่ภายในน่าจะเป็นสถานีตำรวจนะคะ อันนี้ชั้นหนึ่งนะคะอือฮึโอเคเนาะเราจะพับเก็บแล้วนะคะ เราจะมาดูส่วนต่อไปกัน ส่วนที่สำคัญที่สุดนะคะของอันนี้คือ กล่องนี้ค่ะ อ่า เราจะต้องทำไงก่อน เอากล่องนี้ออกมาก่อนไหมอ่า อ๋อ มันเป็นกล่องนะคะ เราจะดึงที่กล่องนะคะ เราจะไม่ดึงที่ตัวแผ่น เป็น This File นะคะ to top secret เห็นไหมมันเขียนว่า top secret นะคะ ความลับสุดยอดนะคะ ข้างในจะมีอะไรบ้างนะคะ เหมือนจะเป็น art book นั่นแหละ เป็น art book นะคะ ของเมือง Resident Evil เนาะ เป็นข่าวเป็นอะไรอย่างนี้ อันนี้คือจุดเซฟที่เป็นพิมพ์ดีดนะคะ ส่วนด้านนี้จะเป็นฟิล์มนะคะ เป็นฟิล์ม ซึ่งดูไม่ชัดเหมือนกัน นี่ก็จะเป็นรูปต่างๆนะคะ มีทางเข้า Raccoon City Station โอเค ทางเข้า โอเค แล้วก็จะมีข่าวข่าวต่างๆเนาะ อันนี้มีเด็กหลงทางด้วยนะคะ โอเค ด้านหลังมีอันนี้ด้วยค่ะ This contain class file audio file ค่ะ ก็คือน่าจะเป็นเสียงของ อ๋อ เป็นแผ่น soundtrack ค่ะ โอเค แผ่น soundtrack Resident Evil ทู นะคะ อ๋อ มาต่อกันเถอะค่ะ ยังไม่หมดของดียังไม่อยู่นะคะ นี่ค่ะ ของดียังมีอยู่ เอานะคะ เราจะทำการนำกล่องนี้ออกมานะคะ เราจะมาดูข้างในกันนะคะว่าข้างในมีอะไรเอ่ยนะคะ ข้างในนะคะจะมี หลายๆคนรู้อยู่แล้วล่ะ เพราะว่า รู้ว่ามันแถมอะไรในกล่องนี้ แต่ผมไม่เคยเห็นตัวจริงไง ตัวจริงเป็นเช่นไร ว้าว ตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่นะ นะคะ อืม อึ๊บ นี่นะคะ ถ้าเราทำการเปิดแล้วจะเป็นโมเดลนะคะของ leon อ่า leon kennedy นะคะ นะคะ จะเป็น figure โมเดลของ leon นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูในมุมด้านข้างกันนะคะว่าถ้าเราตั้งบนแท่นเสร็จแล้วปุ๊บ หน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะ ไปดูกันเลยค่ะเอาแล้วนะคะ วันนี้เราก็ได้เปิดกล่อง Resident Evil ทู นะคะ ในช่วงเปิดกล่องเกมกันเถอะนะคะ แล้วเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ ทุกคนคงจะเห็นแล้วสิว่าในกล่องนั้นมีอะไรบ้าง ถ้ายังไงถ้าอยากให้พี่นพเปิดกล่องต่อไปช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ กดกระดิ่งให้กับพี่นพด้วยนะคะ เพื่อพี่นพจะได้มีกำลังใจในการทำการเปิดกล่องต่อไปนะคะ ยังมีอีกหลายกล่องเลยที่ยังไม่ได้เปิด ต่อไปอาจจะเป็นกล่องโมเดลก็ได้ ใครจะไปรู้เนาะ งั้นไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย